การส่งเสริมเทคโนโลยีระบบการกักเก็บพลังงานตอนที่ หนึ่ง กรอบแนวทางการส่งเสริมเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงาน การส่งเสริมเทคโนโลยีระบบการกักเก็บพลังงานจะช่วยจัดการความแออัดของโครงข่ายไฟฟ้า สร้างความมั่นคง และเสถียรภาพการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำรายละเอียดการส่งเสริมเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงาน เสนอต่อคณะกรรมการส่งเสริมเทคโนโลยีระบบการกักเก็บพลังงาน โดยมีกรอบแนวทางการส่งเสริมเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงาน สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมการใช้งาน สอง การส่งเสริมการผลิต สาม การพัฒนาและปรับปรุงมาตรฐานและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และ สี่ การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาและสร้างบุคลากร ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของอาเซียน สร้างรายได้และรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน